สวัสดีครับ TAROT มาแล้วนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 25 ธันวาคม ปี 2565 เลยนะครับผมเอาละครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ TAROT มาแล้วนะครับ กดหัวใจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาสั้นๆว่าน้อมรับคำทำนายนะครับผม ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ เรามาดูกันนะครับ ในเรื่องของความรัก โอ้ความรักนะครับ คนโสดอะดูว่าคุณอาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจนะครับนะ คุณจะยังไม่ค่อยโอเคนะครับกับคนที่เข้ามานะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจนะครับนะในปัญหาของชีวิตคู่ของคุณนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ คุณมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับ สบายๆเลยครับผมไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะครับ นะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภนะครับ มองว่ายังไม่ดีขึ้นนะครับ ในสิ่งที่คุณเนี่ยต้องการ ความช่วยเหลือนะครับนะยังคงต้องรออีกสักพักนะครับ ยังเป็นความรู้สึกเดิมๆนะครับ เบื่อๆแบบเดิมนะครับ ไม่มีอะไรกระเตื้องขึ้นเลยนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับผมเรามาดูกันนะครับในเรื่องของความรัก ความรักนะครับสำหรับคนที่โสดบอกได้เลยว่าความโสดของคุณนั้นน่ะกำลังจบลงแล้วล่ะครับนะคุณกำลังจะเจอคนที่ดีๆเข้ามาหาคุณนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับ มองว่าช่วงนี้นะครับความสัมพันธ์ของคุณน่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นนะครับ นะในเรื่องของการงานสำหรับคนวันจันทร์นะครับ มองว่านะครับสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยการลงทุนลงแรงไปเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ ที่จะตอบแทนคุณกลับมานะครับผม ในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะครับ การเงินและโชคลาภนะครับ ช่วงนี้นะฮะระวังการจับจ่ายใช้สอยกันสักนิดนึงนะครับ คุณมีเป้าหมายเยอะแยะเลยนะครับ ที่อยากจะซื้อนั่นเองนะครับผม นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ เรามาดูกันนะครับในเรื่องของความรัก ความรักนะครับสำหรับคนโสดบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะฮะคุณมี passion นะครับใหม่ๆเข้ามานะครับผม กำลังแอบชอบใครอยู่หรือเปล่านะฮะรวมถึงว่าก็มีคนที่กำลังมองคุณอยู่เหมือนกันนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคู่นะครับช่วงนี้นะฮะยังดูจะเป็นเขาเรียกว่ามีสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับทำให้คู่ของคุณน่ะรู้สึกมี passion อยู่เสมอนะครับผม ในเรื่องของการงาน นะครับในเรื่องของการงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะระวังนะครับ จะเขาเรียกว่าเสียอกเสียใจกับในเรื่องของการงานนะครับระวังโดนขโมยผลงานสักนิดหนึ่งนะครับผม ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภดีมากๆเลยนะครับ การเงินที่คุณรอให้คนมาช่วยเหลือดูว่าจะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะครับส่วนโชคลาภนั้นนะครับลองดูนะครับ มีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการด้วยนะครับผม นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ เรามาดูกันนะครับในเรื่องของความรักนะครับผม ความรักนะครับช่วงนี้เหนื่อยนะฮะบอกได้เลยนะครับผมนะสำหรับคนที่โสดนะครับ นะคนที่มีคู่ก็เหนื่อยอีกเช่นกันนะครับดูว่าคุณนะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่ของคุณเลยนะครับ ในเรื่องของการงาน นะครับ สัปดาห์นี้ดีมากๆเลยนะครับงานที่คุณทำนั้นน่ะจะให้ผลตอบแทนคุณกลับมาอย่างดีเลยแหละครับเป็นงานที่คุณโอเคมากๆเลยด้วยนะครับ การเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภนะครับมองว่า ในเรื่องของการเงินนั้นน่ะคุณน่ะกำลังจะผ่าน ในสิ่งที่มันยากลำบากไปได้แล้วนะครับเพราะว่าเหมือนกับคุณน่ะเข้าใจสถานการณ์ในการเงินของคุณทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับผม นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับเอาละครับเรามาดูกันนะครับในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดอ่ะจะมีคนเข้ามาหาคุณไวๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับก็มองว่าคู่ของคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะหวือหวานะครับนะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันด้วยนะครับ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานนะครับดูว่า สัปดาห์นี้นะครับคุณมีปัญหาที่จะต้องแก้อยู่นะครับผมนะ สู้ๆได้นะครับคุณสามารถผ่านมันไปได้นะครับในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภนะครับดีมากๆเลยครับการเงินที่ดูจะติดขัดนะครับตอนนี้นะฮะกำลังจะดีขึ้นแล้วนะครับผมนะส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นมีมาเหมือนกันนะครับ ลองหาจากคนใกล้ตัวคุณจากคนที่รู้ใจคุณเอานั่นเองนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเอาละครับเรามาดูกัน ในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดนะครับผมนะคุณจะต้อง move on นะครับจากเรื่องราวในอดีตให้ได้ก่อนนะครับผมถึงจะได้เจอความรักครั้งใหม่นะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องอะไรที่ไม่ดีนะครับของ คู่ของคุณนะกับความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยคุณจะต้องทิ้งมันไปนะครับแล้ว move on ไปข้างหน้าให้ได้นะครับผม ในเรื่องของการงาน นะครับ มีคนคอยช่วยเหลือคุณนะครับเป็นผู้หญิงนะครับนะดูจะเป็นหัวหน้าของคุณนั่นแหละครับนะ ที่จะช่วยเหลือให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภนะครับช่วงนี้นะฮะเก็บหอมรอมริบให้ดีๆหน่อยนะครับจดบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับผมนะว่าคุณใช้จ่ายอะไรลงไปบ้างนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เป็นการใช้จ่ายเงินจนเกินตัวนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภมองว่ายังไม่มีนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเรามาดูกันนะครับในเรื่องของความรัก ความรักนะครับคนที่โสดนะครับดูว่าเนี่ยจะมีคนเข้ามาหาคุณนะครับในระยะเวลาใกล้ๆนี้แล้วนะครับผมนะเพราะว่าคุณนะเป็นคนมีเสน่ห์นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่แล้วนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าคู่ของคุณนั้นน่ะให้ระวังให้ดีหน่อยนะครับอาจจะมีเผลอไผลกันไปได้บ้างเหมือนกันนะครับ นะในเรื่องของการงาน นะครับ ดูว่าอนาคตที่สดใสนะฮะรอคุณอยู่นะครับรวมถึงว่าการงานของคุณนะอาจจะไปได้ดีในต่างแดนนะครับผมใครที่มีแผนเอาไว้นะครับว่าอยากจะขยับขยายตัวเองเริ่มได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภนะครับมองว่าคุณนะยังคงจะต้องเฝ้ามองให้ดีอยู่นะครับว่าคุณจะใช้จ่ายอะไรนะครับผมนะ วางแผนในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งนะครับอย่า ใช้จ่ายให้มันเกินตัวมากเกินไปนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภยังไม่มีนะครับผม เอาละครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดติดตามผมนะครับ tarot มาแล้วกดหัวใจนะครับคอมเมนต์เข้ามาสั้นๆว่าน้อมรับคำทำนายนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ